สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโซดอนหันเดอะซีรีส์กับแม่บ้านแม่บ้าน
อืม
<laughs> แม่บ้านก็ท่านได้ล้างหน้าอยู่พี่น้อง <laughs> ว่าเฮ็ดได้กินเฮ็ดคลิปพี่น้อง เอามาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง เฮาก็เกินเกินไผไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ตำหัวไชเท้าครับผม มัน สุดยอดเลยพี่น้อง มันบ่แม่นว่าเอาไปเฮ็ดแต่ต้มแต่หยังใดเดะกับไก่ย่างพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
คือจังบักฮุ่งแหละแซ่บกว่าบักฮุ่งอีกบักฮุ่งบางหน่วยขม
อืม อืมอันนี้ไก่ย่างไก่ไอ้สิงเนาะไอ้สิงฟาร์มไก่เพิ่นเอาให้พี่น้อง เอาไก่มาให้ นี่อันนี้หัวบูที่เราไปเก็บมาว่านหัวไชเท้า
มันใช่แคล
มันแซ่บกว่าบักฮุ่งนี่พี่น้องมันบ่ขม มาพี่น้องมามามานี่ หัวบูหัวไชเท้าหัวไชเท้า แซ่บ มันสิคือ บักแตงก็บ่คือพี่น้อง คือบักฮุ่งก็บ่บ่คือแต่ว่าแซ่บ
มันบ่หินคือบ้านเราเด้
อืม แต่มัน มันบ่คือมันบ่คืนคือบ้านเราพี่น้อง
ดินเขาเจ้าดี ส้มบ่
บัว
คือส้ม
บ่ปานใด
น้องคือส้ม
บ่เดียว
บ่ได้ใส่น้ำตาล
ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อลองมึงเด้อ สำหรับผู้ที่บ่รู้นะ
แต่ว่าบ้านเราก็ตำได้อยู่ดอก
อืม มาลองมึงก็ได้อยู่ไทยก็เดียว ว่าจะติดใจกว่า อันนั้นอีก ติดใจกว่าอันอิหยังล่ะบักฮุ่ง
อืม
ว่าบักฮุ่งมันแพงพี่น้อง
บ่แม่นอยู่นี่มันบ่มีบักหุ่งมันแพงเขาเจ้าก็เลยเอาหัวอั่นพวกหัวแครอทหัวบูมา
อืม อืม
หัวแครอทหัวอั่นผักกาด
แครอทมื้อนี้พี่น้องเขาเจ้าตำอืมคนไทยในเกาหลีเรานี่ แซ่บคือกัน มาผมมาอืม
กินได้บ่ตายแม่เอาให้
สะอึกอึกโลด
โอ้มันร้อนเบิดเลยอ๋อของร้อนแต่อืมนี่เหรอเอาอือ
เรื่องไหนกินไก่ย่าง คือสำหรับเป็นไก่ย่างส้มตำพี่น้อง
แซ่บคือกันแซ่บก็ตำบักหุ่ง
พี่น้อง อืม
แซ่บกว่าบักหุ่ง
ไม่ต่างกันหรอกมา เจ้าครับ มาเลยพี่น้องมาเลย
นี่นะผู้คนบ่อยากซื้อบักหุ่งเพิ่นก็เอานี่หัวนี่แหละมาตำ
อืม ว่าไงตำไม่มีผิดหวังพี่น้อง ครับ หัวบู ขอให้เขา
ผู้ใดมาเกาหลีใหม่ๆต้องได้กินหมด
อืม งงแล้วเนาะ
งงอืม
งงแล้วเฮ็ดแดงเลย
แต่แม่บ้านมาใหม่ๆก็ ไปลักแม่พี่น้อง เขาเจ้าปลูกไว้ข้างทางเนาะ ยามมื้อคืนพากันไปลัก
ตักมาตำเลย
อืมไปลักมาตำบ่รู้จักนำเพิ่นดอกเพิ่นพาไปก็ไปนำเพิ่น
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไป
อืม
ตีปลากระบอก
ได้โอเคโอเค
เอาไหม พี่น้องไหม เขาไปซื้อเขา เดี๋ยวเขาไปพาไปซื้อข้าวเหนียวก็เขาเจ้าพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งราคา มาทานพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับไปแล้วครับผม เดี๋ยว ใครมีเมนูเด็ดๆให้พาไปเฮ็ดอีกพี่น้องมื้อนี้ก็แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ถือว่าแซ่บ ไปครับผมเดี๋ยวแต่งของไปหา ทำคลิปตกปลาแล้วพี่น้องเด้อถ้าติดตามเด้อรอกใหม่รอกใหม่จะจัดแล้ววันนี้ไปครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ